สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ Automate Income นะครับ ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ วันนี้ ยามเช้าเลยนะครับ ฝนตกเนี่ยผม กำลังเดินทางเข้าไปที่ออฟฟิศนะครับ วันเสาร์ก็ยังเข้าไปทำงานสนุกสนานเลยนะครับ คือถ้าเรามีเป้าหมายนะครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยนะครับ อย่าง มีพลัง ในการที่จะ เข้าไปทำ โปรเจกต์หรือว่าไปทำสิ่งที่เราวางแผนไว้นะครับ ในการที่จะทำให้ประสิทธิภาพต่างๆเนี่ย สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวรายละเอียดในการที่จะสร้างตัวธุรกิจผ่านระบบออนไลน์นะครับ ประเด็นแรก ๆ เลยเนี่ยเป้าหมายสำคัญมาก ๆ เลยในการที่เราจำเป็นต้องเซตให้ชัดเจนก่อนนะครับ ฝรั่งใช้คำว่า clarity ชัดเจนมาก ๆ เลยในการที่จะ มุ่งหน้าไปตรงจุดไหนยังไงนะครับ เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ก็จะทำให้ ประสิทธิภาพต่างๆเนี่ย มัน ถูกยกขึ้นนะครับ ความตั้งใจของเราเนี่ย มันจะคมชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็เราก็สามารถที่จะ ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ วางระบบต่างๆได้ สนุกมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้เราทุกคนนะครับ สร้างตัวธุรกิจในโลกยุคหน้านะครับ คือโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ ธุรกิจเดิมๆธุรกิจยุคเก่าเนี่ยนะครับ หากไม่มีระบบรองรับรุ่นใหม่ แน่นอนขายยากครับ แล้วก็ มี ความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่จะถูกแทนที่ด้วยระบบยุคใหม่ ซึ่งระบบยุคใหม่นะครับ มีระบบ AI มีระบบอัตโนมัติเข้ามาแทนที่เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้ง AI ทั้งระบบอัตโนมัติเองนะครับ เราจำเป็นต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งว่า ระบบพวกนี้นะครับ มันสามารถที่จะมาเอื้ออำนวยในการที่เราจะทำธุรกิจในยุคหน้ายังไงนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเราทำธุรกิจเนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องทำไมครับ มีพื้นที่ ออฟฟิศนะครับ และก็มีพนักงาน มีเครื่องใช้สำนักงานเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากเป็นโรงงานก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ มีพนักงานเยอะมากในไลน์ผลิต แต่ยุคมันเปลี่ยนไป ยุคมันเปลี่ยนไป มันไม่ใช่อุตสาหกรรมยุคเก่าแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าอะไรที่เราต้องการนะครับ มีป้อนเข้าสู่ตลาดเยอะมากนะครับ จีนผลิตได้ เกือบทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องผันตัวเอง ต้อง สร้างตัวเองขึ้นมา มันจะต้องเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ มันจะไม่ใช่อาชีพ รุ่นเก่าๆ ยุคเก่าๆ ที่เราคุ้นชินกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะสร้างระบบธุรกิจยุคใหม่นะครับ เราจำเป็นจะต้องหนึ่งละล็อกเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนว่าตกลงเราต้องการอะไรแน่ๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมี ตัวระบบนะครับ System สำคัญนะฮะ System สำคัญมากๆเลย ซึ่ง องค์ประกอบมันจะมีตัว mindset เป้าหมายแล้วก็กระบวนการคิดเป็นกระบวนการคิดยุคใหม่รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ตัว mindset เนี่ยนะครับเป็นองค์ประกอบตรงนั้น แล้วก็มี tool set tool set ก็คือระบบเครื่องไม้เครื่องมือซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ย อะไรที่จำเป็น ใน ยุคนี้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยครับก็ต้องมีตัว skill set skill set เนี่ยเป็นทักษะที่เราต้องฝึกนะครับ แล้วรวมถึงกลยุทธ์ด้วยนะครับ ทุกอย่างต้องมีกลยุทธ์ครับ แล้วก็ สามประสานนี่นะครับ มันจะรวมกันแล้วทำให้เกิดธุรกิจขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ และแน่นอนสิ่งที่กำลังจะพลิกโฉมไปเลยก็คือว่าธุรกิจเนี่ยมันจะต้องเดินเกมแบบอัตโนมัตินะ แล้วก็เราต้องถอดตัวเองออกจากระบบ ถอดตัวเองจากตัว System นะครับ แล้วให้ System run แล้วเราจะเข้าไป fine tune คือปรับ บางจุดนะครับ ซึ่งมันจะช่วยผ่อนแรงเราเยอะมากเลย จากเมื่อก่อนที่เราต้อง handle ทุกอย่างต้องขับรถไปที่ออฟฟิศ ในยุคเก่าๆ แล้วก็ต้องทำงาน กับ หน้างานลูกน้องคุมทุกวันนะครับ มันเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นระบบ AI ที่เข้ามาช่วยนะครับ มันก็จะทำให้เรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เวลามันก็จะ เหลือมากขึ้นในการที่จะไปทำกิจกรรม อย่างอื่นเพิ่มเติม นะครับ ดังนั้นธุรกิจ ลักษณะของการทำ system แบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับ มันเป็นความท้าทายที่ผมอยากให้หลาย ๆ ท่านนะครับ ฝึกตรงนี้นะครับ เป็นแนวโน้มของอนาคตเลย ซึ่งระบบกำลังเปลี่ยนแปลงไปตรงนั้น รวมถึงระบบ Marketing ออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่ง Marketing เป็นระบบ Automate Marketing เนี่ยกำลังเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น ระบบ Sales Funnel ทำงานยังไง Sales Process ทำงานยังไง ระบบ Capture List ทำงานยังไง ระบบ Auto Response ทำงานยังไง เชื่อมต่อระบบพวกนี้เข้าหากันนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ Auto Webinar ทำงานยังไงนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นนะครับจำเป็นมากๆเลยในการที่จะปรับตัวเองนะครับ เราต้องเปิดรับความคิดใหม่ หากเรายังติดอยู่กับกรอบคิดเดิม ความคิดเดิม ก็จะทำให้ เราปฏิเสธ แง่มุมหลาย ๆ อย่างที่กำลังจะ เปลี่ยนแปลง หากเราปฏิเสธตรงนั้นนะครับ หรือเราคิดว่าอย่างนี้แหละถูกแล้วนะครับ แล้วก็ทำตามในสิ่งที่เราจะทดลอง มันจะเสียเวลา มันจะเสียเวลาแล้วก็มันจะเสียทั้งเงินทุนที่เราต้องลงไป หลาย ๆ อย่าง สุดท้ายปลายทางเมื่อโลกเปลี่ยนไปอีกทิศหนึ่งนะครับ เราไปอีกทิศหนึ่ง มันก็ต้องย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นจุดหนึ่งใหม่ ในการที่จะ เดินในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลง ตรงนี้แหละครับสำคัญมากๆเลย ดังนั้นความรู้นะครับในการที่จะ ไปอย่างถูกต้องนะครับ สำคัญมากที่สุดเลยครับ หากเราไม่มีความรู้ในการที่จะปรับตัวเองนะครับ เข้าสู่โลกยุคใหม่นะครับ เราก็จะ มีโอกาสหลงทางได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็เสียเวลาได้ง่ายมากเลยในการที่ทำให้เรา ปรับพัฒนาตัวเอง ผม อยากให้เรา ปรับตัวนะครับ ปรับตัว ให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ speed นะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยฝรั่งใช้คำนี้บ่อยเลย money love speed นะครับ money love speed หมายความว่ายังไง ต้องลงมือทำนะครับต้องลงมือทำอย่างรวดเร็วเลย ถามว่าลงมือทำแล้วมันจะได้ผลได้เงินเลยไหมไม่ได้ครับ มันจะต้องล้มเหลวก่อนนะครับ ไม่มีครับที่ว่าทำแล้วสำเร็จเลยนะครับ มันจะต้องล้มเหลวเป็นบทเรียนก่อนนะครับ เพราะศักยภาพของคนคนนั้นยังไม่ถูกยกระดับ พอล้มเหลวปั๊บ มันก็ต้องทำไมครับ ปรับเปลี่ยน พอปรับเปลี่ยนนะครับ พอปรับเปลี่ยนสิ่งที่ตามมาก็คือว่า มันจะยกระดับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า breakthrough นะครับ breakthrough ก็คือโอ้เจอปัญหามาเยอะมากๆเลย และหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่า get เข้าใจ อ๋อ สิ่งที่ติดขัด มันอยู่ตรงนี้นี่เอง นั่นคือ breakthrough พอ breakthrough ปุ๊บเนี่ยศักยภาพยกทันทีเลยนะครับ ยกทันทีเลย เพราะฉะนั้นการยกศักยภาพเป็น step อย่างนี้นะครับทำให้ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสสูง ทำให้คนนั้นพัฒนาขึ้น แล้วก็ไปในระดับย่านความถี่ที่จับเม็ดเงินได้สูงมากยิ่งขึ้น มันเป็นในลักษณะอย่างนี้ครับ หลายๆคนบอกโอ้ quick win เข้าไปทันทีทันใดเลย แล้วก็ได้เงินกันเลยพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่มีครับ ไม่มีผมหามานานแล้วมันเป็นอะไรที่ฉาบฉวย เป็นที่ฉาบฉวยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่อะไรที่จะเป็นธุรกิจ ยังไม่เรียกว่าธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเรียกว่าเป็นธุรกิจเนี่ยก็คือว่า เราต้องมีระบบ system รองรับนะครับ และเราจำเป็นต้อง มีความรู้นะครับ ในการที่จะวางระบบนั้นอย่างชัดเจนนะครับ รายละเอียดนะครับที่ สามารถที่จะทำความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เข้ามาที่สัมมนานะครับ เข้ามาที่ LINE แอดพิทักษ์ AI ก็ได้นะครับ ก็ จะมีข้อมูลในการที่จะเข้าสัมมนาประมาณ1ชั่วโมง30นาที จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าโลกเปลี่ยนไปยังไง แล้วเราควรจะปรับตัวด่วนนะครับยังไงในการที่จะ ทำรายได้ ในโลกยุคหน้านะครับ แล้วก็อาจจะเข้ามาที่ www.
พิทักษ์ขีดกลางนะครับ AI.com นะครับก็จะเข้าไปในระบบสัมมนาและทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นเลยว่าเราควรจะปรับตัวยังไงนะครับยุคนี้จำเป็นต้องปรับตัวนะครับ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างมันไม่เหมือนในอดีตแล้วนะครับไม่เหมือนในอดีตนะครับแล้วก็ทุกอย่างจะทวีความรุนแรงและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเลย เพราะฉะนั้น ตัว รายได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับมันก็จำเป็นนะครับที่เราจำเป็นจะต้อง ปรับ กลยุทธ์ ปรับวิธีการ ปรับ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น กับเรานะครับว่า จะวาง ตำแหน่งแห่งหนของเรายังไงนะครับและจะทำให้คนอื่นรู้จักเราได้ยังไงล่ะในโลกยุคออนไลน์ แต่ถ้าเราไม่ วางระบบตั้งแต่ตอนนี้นะครับมันก็จะไม่มีผลลัพธ์เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวระบบที่ถูกต้อง รายละเอียด การวางระบบที่ถูกต้องมันจะเกิด bottom line ก็คือตัวผลลัพธ์เม็ดเงินตามมานั่นเองครับครับวันนี้ผมต้อง ลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเนื้อหารายละเอียดดีๆส่งผ่านให้พี่น้องอย่างต่อเนื่องนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ